สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน อี บี จี มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงนะคะ FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน เอ บี จี นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาเว้าเรื่องเล่าของอ่าแอดมินเนาะพี่น้องเนาะบอสโจได้แอดมินใหม่เขามาก็คืออ่าอ่าเอิ่นว่าเป็นมหาเนาะพี่น้องเนาะมหาหนุ่มบ่มีเฒ่าพี่น้อง <laughs> ชื่อหนุ่มบ่มีเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะมหาหนุ่มเพิ่นได้เข้ามาสมัครเพื่อจะขอเป็นแอดมินนะคะก็ถือว่าเพิ่นมีความจริงใจนะคะถ้าหากว่าบ่ได้เป็นแอดมินก็ขอเฮ็ดงานส่วนใดก็ได้ขอจะมาย่างไปกับเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่คือความตั้งใจของเรานะคะก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความจริงจังและจริงใจพอสมควรนะคะ ต่อไปก็คือเป็นเรื่องราวของการสร้างผลงาน เพื่อนเองก็คือถือว่าเป็นผู้ที่ยังบ่ได้มีประสบการณ์ในส่วนนี้นะคะ แต่บอสโจก็รับไว้เพื่อที่จะได้คอยสอนไปว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะแต่จริงๆแล้วเพิ่นก็มีความรู้ความสามารถพอสมควรนะคะ ในการถ่ายทำก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแต่ก็สิเป็นผู้ใจเย็นเว้าน้อยนะคะบอสโจก็บอกว่าให้เว้าหลายขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือบอสโจก็ห่วงแต่เรื่องสู่สาวเราสิกำกับดูแลอยู่ตลอดนะคะสำหรับเรื่องเล่าที่จะมาบอกให้กันฟังมื้อนี้นะคะ ก็คือเพิ่นได้เดินทางที่จะไปร่วมทำงานนะคะ ก็ขึ้นไปกับรถตู้นะคะรถตู้ของกลุ่มอ่าแอดมินนั่นแหละนะคะ บาดตะนี่เพิ่นก็เลยไปแวะ แวะปั๊มน้ำมันทำธุระส่วนตัวนะคะ บาดนี้ก็ขึ้นรถบัดขึ้นรถเพิ่นผันถอดรองเท้าขึ้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะโทรศัพท์อยู่ไสยังไง เพิ่นก็ไปค้นหาโทรศัพท์ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ เพิ่นไปค้นหาโทรศัพท์แล้ว เพิ่นเห็นโทรศัพท์แล้ว เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นพร้อมที่สิเดินทางแล้ว เพิ่นก็บอกกับโซเฟอร์เลยว่า เดินทางได้ครับครบแล้ว <laughs> ประมาณนั้น แต่มีสิ่งที่เพิ่นลืมอยู่อันหนึ่งบาดนี้บัดสิลงรถพี่น้องรองเท้าเสียบาดนี้คิดได้ว่าเจ้าของถอดรองเท้าขึ้นรถพี่น้อง โดยความว่าเพิ่นเป็นพระแม่นบ่พี่น้อง เป็นพระมาก่อนแล้วก็เพิ่งสึกก่อนหน้าวันที่สิบสองบ่กี่มื้อเพื่อมาร่วมงานกับวันครบรอบหนึ่งปีของอีหลาน้อยเฮาเบิ่งเล่ามีความตั้งใจจริงประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเกิดจากการติดตามมาได้ระยะหนึ่งแล้ว เพิ่นเองก็บ่ได้เฮ็ดเสียศีลผิดศีลใดๆดอกพี่น้อง เพิ่นเปิดให้เด็กน้อยเบิ่งเพิ่นก็ซื้อกลุ่มปิด ให้เด็กวัดเบิ่งว่าซั่นเด็กน้อยในวัดอยากเห็นอยากเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาก็สิคือกันตัวกับพ่อๆแม่ๆ FC สู่ผู้สู่คน ถ้าได้เข้ามาแล้วหาทางออกบ่เจอพี่น้อง บวชอยู่ หกเอิ้นว่าหยังล่ะคะพี่น้องหกพรรษาบ่เหรอ จนได้เป็นมหาพี่น้อง บุญบวชเพิ่นมาถึงหันกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยได้สึกเพิ่นอยากสึกอยากมาร่วมงาน คิดว่าสิเป็นว่าบ่ได้งานอันใดก็ต้องได้อันหนึ่งเพื่อสิได้เดินทางไปกับวงมีความศรัทธามีความฮักความแพงในวงประมาณนั้นนะคะตอนนี้ก็บอสโจรับมาเป็นแอดมินเป็นที่เรียบร้อยจนในที่สุดเมื่อรองเท้าหายบัดนี้พี่น้อง ก็เลยได้ยืมรองเท้าโซเฟอร์เพิ่นใส่ประมาณนั้นเนาะบอสโจก็เห็นแล้วล่ะเห็นคลิปแล้วเห็นการพูดคุยกันบอสโจก็เลยไปซื้อรองเท้ามาให้คู่หนึ่งพี่น้อง เนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ผู้จัดการผู้จัดการเพิ่นว่าเป็นครั้งแรกเด้ที่บอสโจได้ซื้อรองเท้าให้ไผบ่มีจักเทื่อเป็นครั้งแรกที่ได้ซื้อรองเท้าให้กับแอดมินเนาะถือว่าเป็นโอกาสแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะเพิ่นว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะคือความบอกว่าเพิ่นเป็นคนมีมารยาทเด้พี่น้องถอดรองเท้า ถอดรองเท้าขึ้นรถเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ต่างกันเด้กับอีหลาน้อยเฮาก่อนหน้านี้ถอดรองเท้าเข้าเซเว่นพี่น้อง ย่านมันเปื้อนของเพิ่นประมาณนั้นนะคะก็คือกันแอดมินก็คือถอดรองเท้าขึ้นรถย่านรถเปื้อนประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้พูดคุยกัน ทั้งเป็นเรื่องราวที่น่าเห็นอกเห็นใจเราเรารองเท้าเราเสียเราหาเกิบได้บัดนี้รองเท้าหรือเกิบนั่นแหละพี่น้อง สุดท้ายบอสโจก็เลยซื้อให้เนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ดีแสดงความยินดีกับแอดมินคนใหม่ของเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือแอดมินหนุ่มนะคะเพิ่นบอกว่าเอิ้นว่าแอดมินหนุ่มโลดเนาะอันคำว่ามาหาเอาไว้ใส่ในวัดในว่าจะว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาร่วมแสดงความยินดีกับ อ่าแอดมินหนุ่มก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะได้รองเท้าใหม่นะคะลูกพร้อมกันนี่ก็คือบอสโจเองก็เลยได้มอบป้ายกายาสิทธิ์ให้นะคะพี่น้อง ป้าย ประกาศสิทธิ์ <laughs> กายสิทธิ์ ก็คือป้ายห้อยข้อแสดงบ่งบอกถึงความเป็นแอดมินเต็มตัวนะคะเอิ้นว่าเป็นป้ายสตาฟที่บอสโจเพิ่นได้เอารูปเจ้าของใส่และพร้อมลายเซ็น บ่ให้ผู้ใดมาลอกเลียนแบบใดก็คือต้องมีลายเซ็นบอสโจเพิ่นของข้อให้เป็นที่เรียบร้อยนั่นหมายความว่าเวลามีอยู่ห้อยข้อสิเดินเข้าดอนเดินออกก็บ่ต้องเสียบัตรจ่ายบัตรเพราะว่าถือว่าเป็นสตาฟเป็นผู้ที่มาทำหน้าที่คอยถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะคะนี่คือถือว่าบอสโจเพิ่นได้พูดคุยกับทางผู้คณะเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานผู้เพิ่นว่าจ้างเป็นที่เรียบร้อยนะคะแต่ก็ได้ยินว่ามี ยูทูบเบอร์รอบนอกได้เอานำไปเฮ็ดเลียนแบบเนาะพี่น้องบอโจก็เลยได้กำกับโดยการเส้นเป็นลายเส้นของเจ้าของแบบชัดเจนนะคะพี่น้องตรงนี้ก็ถือว่าอย่าไปอ่าในฐานะเป็น F อ่าเป็นยูทูบเบอร์รอบนอกเฮาก็อย่าไปเฮ็ดเถาะเนาะแนวใดมันบ่ดีนะคะถือว่าอ่าซอยสนับสนุนทาง เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเพิ่นกันแล้วกันถ้าสิเข้าก็จ่ายบัตรโหลดบัตรย่างเข้าย่างออกก็สำบายเลยเพิ่นปั๊มใส่มือให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอ้าวโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หากท่านใดที่เข้ามาแล้วได้กดติดตามกดไลค์กับแอดเพนแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์แล้วพ่อพี่น้องคอมเมนต์เข้ามารัวๆใต้คลิปของแอดเพนเลยในขณะที่เปิดเบิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะแอดเพนสิได้ตอบคำถามคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นการสนับสนุนในการนำส่งของ เอ ไอ นั่นเองนะคะท้ายคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมบอสโจเพิ่นได้มาฝากช่องให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องฝากติดตามนะคะสำหรับท้ายคลิปขอขอบบุญขอบคุณสำหรับบอสโจด้วยเพิ่นให้ความกรุณากับแอดเพนในการฝากช่องนะคะ แล้วก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ฝากแชร์ออกไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันนะคะเพชรแสงตะวันพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษ เอ บี จี นะคะติดสอยหอยตามมานั่นคือช่องของแอดเพนกดออกปั๊บเลยเนาะพี่น้องเนาะโอเคนะคะขอบคุณหลายๆสำหรับสุขุสุขคนนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี เอ บี เจ ห้อยท้ายว่าต้องพิมพ์ เอ บี เจ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้วอืม
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรเป็นเพลงทั้งหมดเลยค่ะเนี่ย
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
เอ บี ซี
เอ บี จี
โอ้ เอ บี ซี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด หนึ่งแสน subscribe เร็วๆ